สบายดีทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาควายเนาะ ควายบ่เห็น ควายสอง สองไอ้น้องเนาะควาย <laughs> ควายอ่อน กับอ่าลูกใดปีนี้กับน้องมันปีกายเป็นเอื้อยมันเนาะเป็นเอื้อยมันอืมแต่ว่าจักมันพากันไปใส่เห็นห้อยลงน้ำนี่จักไปใส่น้ำมันเนาะเห็นแต่ห้อยทุกคน ไปใส่วะตามห้อยมัน จักมันทันไปใส่ เพราะว่าอ่ามื้อเช้านี้มันเฮาอ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าจังไดวะเขาเจ้าแทงเข่ามันเนาะเอาเอาเสือกห้อยใส่ดังมันนะนะนะเฮาบ่เฮาบ่ได้ผูกมันเฮาปล่อยมันนะนะวันนี้แล้วก็เลยว่ามันบ่เห็นจะไปซอกใส่ห้อยก็คือว่าห้อยขึ้นมาเถอะไปใส่วะไปซอกงัวไปซอกควายซอกห้อยมัน มันขึ้นนี่บ่วะโมแมนอันนี้ห้อยลงเอาสียางตามทางไปเบิ่งอืมเห็นโตละซ่องตัวแซบนี่ นี่ทุกคน พาน้องไปลิ้นตายเจ็บเส้นน้อง <laughs> ก็ม่วนได้อยู่ทุกคนเลี้ยงควาย <laughs> หมองมือกาได้ตามมัน เพราะว่าเขาปล่อยมันเขาบ่อยากอ่าผูกมันหลายนะเขาปล่อยมันกินหญ้าตามใจแล้วก็สังเกตเบิ่งคันมันบ่เห็นโดนเติมเขาก็ไปตามมันเนาะโอ้เห็นแล้วทุกคน มันขึ้นไปอีกถึงหน้าหนึ่งเนาะหน้าเขาเจ้าเพราะว่าเขาเคยปล่อยมันไว้นำอ่าควายเขาเจ้านะ แล้วมันแหละกลับคืนมาบอนมันเคยอยู่เด้ไก่เติบเลยเด้ซอกตัวแสบตัวนึง <laughs> ตัวนึงหาแต่นั้นน้อยๆอยู่ ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้นะผ่าน้องมาอ้าโอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละ <laughs> ตามควย คลิปตามควยเนาะเดี๋ยว <coughs> เอาสีพาควยกับหน้าเขาก่อน โอเค บ๊ายบายขอบใจทุกคน
ไม่ยังเลยเจ็บนะ